สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แชนแนลมวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ ดูท่าคำกล่าวที่ว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ในวงการ เอ็ม เอ็ม เอ ดูจะไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าในปี สองพันสิบหก คงไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้น เมื่อ Rafael dos Anjos แชมป์รุ่นไลท์เวทของ ยู เอฟ ซี ดันได้รับบาดเจ็บระหว่างการซ้อม จนไม่สามารถขึ้นป้องกันแชมป์กับ Conor McGregor แชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทที่ไต่น้ำหนักขึ้นมาได้ ส่งผลให้ อาร์ ดี เอ จำต้องถอนตัวออกไป และถูกแทนที่โดยมวยแทนกระทันหันอย่าง Nate Diaz ผมว่าพวกคุณน่าจะทราบกันดีแล้วล่ะครับว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น แต่ถ้าคุณไม่ทราบหรืออยากร่วมรำลึกคืนวันเก่าๆของไฟต์นี้ งั้นก็ไปชมกันเลยครับกับ ย้อนอดีตไฟต์ดัง Conor McGregor ปะทะ Nate Diaz ภาคแรก สำหรับ story ของคู่นี้แอบทิ้งเชื้อกันไว้ตั้งแต่ในรายการ ยู เอฟ ซี on Fox สิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันสิบห้า แล้วล่ะครับ โดยหลังจากที่ Nate Diaz เอาชนะคะแนนไมเคิลจอห์นสันไปได้แบบเอกฉันท์ โจโรแกน ผู้บรรยายของ ยู เอฟ ซี ก็ได้เข้ามาขอสัมภาษณ์ Diaz ทันทีตามธรรมเนียม ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับชัยชนะของเขา
How do you feel about it?
Yeah, Conor McGregor, you're taking everything I work for, mother. I'm gonna fight your. You know what's the real fight? What's the real money fight is me, not these clowns that you already punked at the press conference. Don't no one want to see that. You know you beat them already. That's the easy fight. You want that real
จากสารพัดคำหยาบที่หลุดออกมาจากปากของ Diaz แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าเขาไม่ชอบหน้า McGregor สักเท่าไหร่ ที่จู่ๆก็โผล่มาลัดคิวรอชิงแชมป์รุ่นไลท์เวท ตัดหน้าบรรดาผู้ท้าชิงในรุ่นไปเฉยเลย กระนั้นก็ดูจะไม่มีใครสนใจคำท้าของ Diaz สักเท่าไหร่ และมองว่ามันเป็นการโหนกระแสความดังของ McGregor เท่านั้น แต่ใครจะคิดล่ะครับว่า สาม เดือนต่อมา คำท้าสุดหยาบโลนของ Diaz จะเห็นผล เมื่อเขาได้รับข้อเสนอจาก ยู เอฟ ซี ให้เป็นมวยแทนเจอกับ McGregor สมใจอยากในรายการ ยู เอฟ ซี หนึ่งเก้าหก ทีนี้ถามว่าฝั่ง McGregor ล่ะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อันนี้เราต้องย้อนกลับไปในรายการ ยู เอฟ ซี หนึ่งเก้าหก ก่อนเลยครับ เมื่อ McGregor จัดการเอาชนะน็อกโคเซ่อัลโดได้ภายในเวลาเพียงแค่ สิบสาม วินาที พร้อมคว้าตำแหน่งแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทมาครองได้สำเร็จ ตอนนั้นล่ะครับ ที่ McGregor ได้ยืนยันเจตจำนงของเขาชัดเจนเลยว่าไฟต์ต่อไปของเขาจะเป็นการชิงแชมป์รุ่นไลท์เวทแน่นอน ทีนี้ก็ต้องตัดไปที่ฝั่งของ Rafael dos Anjos แชมป์รุ่นไลท์เวทที่เพิ่งป้องกันแชมป์ไปได้ด้วยการชนะน็อกคู่ปรับเก่าอย่างโดนัลด์โซโรเน่กันบ้าง ซึ่งถึงแม้ อาร์ ดี เอ จะเคยเตือน McGregor แล้วว่าอย่าได้คิดปีนขึ้นมาสู้ในรุ่นไลท์เวท แต่สุดท้ายเมื่อถูกท้าหนักๆเข้า อาร์ ดี เอ ก็ตกลงรับคำท้าของ McGregor ทันที ก็แหม การสู้กับซูเปอร์สตาร์ชาวไอริชคนนี้มันการันตีเลยนะครับ ว่าเขาจะได้รับรายได้จากไฟต์นี้อย่างมหาศาลแน่นอน ทำไมถึงจะไม่ลองเสี่ยงดูบ้างล่ะ ตัวไฟต์ของ McGregor กับ อาร์ ดี เอ ถูกวางกำหนดการไว้ในรายการ ยู เอฟ ซี หนึ่งเก้าหก วันที่ ห้า มีนาคม ปี สองพันสิบหก แต่แล้วแค่ สอง อาทิตย์ก่อนจัดไฟต์ จู่ๆ อาร์ ดี เอ ก็ดันดวงซวย ประสบอุบัติเหตุเท้าหักระหว่างซ้อม จนต้องถอนตัวออกจากรายการไปแบบน่าเสียดาย ทำลายความหวังของแฟนมวยที่อยากดูไฟต์แชมป์ชนแชมป์ไปแบบเซ็งๆ ภารกิจตามล่าหามวยแทนให้ McGregor เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ อาร์ ดี เอ ถอนตัวออกไป โดยมีรายชื่อที่น่าสนใจหลายคนเลย เช่น การรีแมตช์กับโคเซ่ อัลโด แต่สุดท้ายหวยก็ไปออกที่ Diaz ซึ่งดาน่าไวท์ประธานของ ยู เอฟ ซี ก็ได้พยายามให้เหตุผลประกอบด้วยว่าสาเหตุหลักที่เขาเลือก Diaz ก็เพราะว่า Diaz กำลังอยู่ในช่วงซ้อมเตรียมตัวลงแข่งไตรกีฬาพอดี เพราะว่าจากข้อมูลพร้อมคลิปหลักฐานของ Diaz ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ซ้อมอะไรอย่างว่าเลย ตรงกันข้ามเขากำลังพักผ่อนดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่กับเพื่อนๆที่เม็กซิโกต่างหาก อย่างไรก็ตาม แม้จะมีเวลาเตรียมตัวแค่ สอง อาทิตย์ Diaz ก็ยังตอบตกลงสู้กับ McGregor แต่โดยดี โดยมีการเปลี่ยนแปลงพิกัดน้ำหนักจากไลท์เวทเป็นเวลเตอร์เวท เพื่อที่ Diaz จะได้ไม่ต้องโหมตัดน้ำหนักให้เสียสุขภาพมากนัก ในช่วงปลายเดือนกุมภาที่ยิมของ ยู เอฟ ซี ในเมืองทอร์แรนซ์ รัฐแคลิฟอร์เนีย ทั้ง McGregor และ Diaz ได้ปรากฏกายต่อหน้าสาธารณชนร่วมกันเป็นครั้งแรก เพื่อโปรโมทไฟต์ของพวกเขา โดยงานนี้ McGregor ได้สลัดคราบหนุ่มใส่สูทหันมาใส่เสื้อกล้ามโชว์ความฟิตกันบ้าง แต่กระนั้นแทนที่จะเกรียนแตกเหมือนตอนเจอคู่ต่อสู้คนก่อนๆ McGregor กลับทำในสิ่งที่หลายๆคนไม่คาดคิด นั่นก็คือการกล่าวชม Diaz ออกสื่อยังไงล่ะ
I like Nick, uh, Nick's little bro, you know what I mean? How can you not like him? He's he's like a he's like a little cholo gangster from the hood. But at the same time, but at the same time, he coaches kids jiu-jitsu on a Sunday morning and goes on bike rides with the elderly. He makes gun signs with the right hand and animal balloons with the left hand. So I, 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 I'm a, you're a credit to the community.
Fuck you.
Fuck you.
Fuck your belt. I don't give a fuck what you say, motherfucker. Yeah, thugging on mine, motherfucker. What you got?
เอาจริงๆ ถ้าวัดกันตามสถิติและผลงานของทั้งคู่แค่อย่างเดียว ตัวไฟต์ของ McGregor กับ Diaz ในช่วงแรกไม่ได้จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าดูน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะขณะนั้น McGregor ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงพีคสุดขีด แม้จะสู้อยู่ในรุ่นเล็กมาก่อน แต่ก็ทำผลงานขั้นเทพมาโดยตลอด ขณะที่ตัว Diaz ซึ่งเป็นอดีตผู้ท้าชิงรุ่นไลท์เวท และเคยขึ้นไปสู้ในรุ่นเวลเตอร์เวทเป็นครั้งคราวอยู่ในช่วงลุ่มๆดอนๆ ชนะบ้างแพ้บ้าง ไม่ต่างจากมวยด่านทั่วๆไปสักเท่าไหร่ คือมองยังไง มันก็ดูชัดเจนมากครับว่า Diaz เป็นแค่คู่ต่อสู้คั่นเวลา รอให้ McGregor ตามไปเปิดศึกกับ อาร์ ดี เอ อีกทีหนึ่ง ดังนั้นเพื่อเป็นการโหมกระแสไฟต์นี้ให้น่าดูมากขึ้น McGregor ก็เลยผุดไอเดีย โปรโมทไฟต์ด้วยการสวมบทบาทเป็นนักธุรกิจในคราบนักสู้ ใส่สูทดูดีมีสกุล และมอบความร่ำรวยให้กับใครก็ตามที่ได้ยืนหยัดสู้กับเขาในกรงแปดเหลี่ยม แต่ให้ตายเถอะ ดูเหมือน Diaz จะไม่ค่อยเล่นตามน้ำสักเท่าไหร่เลยแฮะ
I don't care if it's all good or not all good. When we fight, we're gonna fight, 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 for real fight. He thinks he's the ninja, I'm the ninja. Ninja Gaiden, American Ninja, real motherfucking ninja. This ninja martial artist right here. I started that shit.
ยิ่งเข้าใกล้วันสู้มากเท่าไหร่ ยู เอฟ ซี ก็ยิ่งบิวไฟมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นให้ McGregor กับ Diaz ไปออกรายการของ ซี เอ็น บี ซี เพื่อพูดคุยกันเรื่องเงินค่าตัวและรายได้จากการทำธุรกิจ ซึ่งแน่นอนครับว่าทำให้ Diaz มีอาการอึดอัดใจชัดเจนมาก
I'm gonna talk about money 'cause we are the business network and the, the business of the U F C and all that sort of stuff.
I'll take over from here, Nate. You can bounce.
<laughs>
และที่สุดวันที่ทุกคนรอคอยอย่างวันที่ ห้า มีนาคม ปี สองพันสิบหก ก็มาถึง แม็กเกรเกอร์ก้าวเข้าสู่สังเวียนกรงแปดเหลี่ยม ในสถานะเป็นต่อ สี่ต่อหนึ่ง และไม่ว่าเขาจะกดดันหรือไม่ เราไม่อาจบอกได้เลย เพราะแม็กเกรเกอร์ยังคงคาแรคเตอร์นักสู้ผู้ทรนงเอาไว้ได้แบบครบถ้วน ยิ่งเข้าใกล้การเริ่มไฟท์มากเท่าไหร่ ความตื่นเต้นเร้าใจก็ยิ่งทวีสูงมากขึ้นเท่านั้น ทันทีที่เกมเริ่มขึ้น แม็กเกรเกอร์ก็เริ่มปั่นประสาท Diaz ทันทีด้วยการคอยพูดจาและทำท่าทางก่อกวน Diaz ตลอดเวลา ไหนจะไล่ออกหมัดและหมุนเตะกดดันใส่ Diaz ที่ถอยอยู่วงนอกไม่มีหยุด อีกด้าน Diaz ก็ดูใจเย็นและรัดกุมมามากๆ แม้จะถูกหมัดซ้ายของแม็กเกรเกอร์จนได้เลือดก็ยังรักษาความนิ่งต่อไป ไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของแม็กเกรเกอร์ง่ายๆ ในช่วงนาทีสุดท้ายของยกแรก Diaz ได้จังหวะลากแม็กเกรเกอร์ลงพื้นไป กระนั้นกลับเสียท่าถูกแม็กเกรเกอร์พลิกมาอยู่บนแทนจนเสียแต้มในยกแรกให้แม็กเกรเกอร์ไปแบบชัดเจน เข้ายกสอง แม็กเกรเกอร์ยังคงเดินเกมบดบี้ Diaz ด้วยความมั่นใจต่อไป สาดอาวุธกระหน่ำใส่ Diaz พร้อมทำท่าทางเย้ยหยันถากถางอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้แหละครับที่ Diaz เริ่มตอบโต้กลับมาด้วยหมัดแย็บสุดหนักหน่วง และฝ่ามือสต็อกตันนั้นโด่งดัง มันช่างชัดเจนเหลือเกินว่ายิ่งเกมยืนระยะนานเท่าไหร่ แม็กเกรเกอร์ก็ยิ่งแผ่วกำลังลงมากเท่านั้น เกมมาถึงจุดเปลี่ยนในช่วงกลางยกสอง เมื่อแม็กเกรเกอร์ถูกคอมโบหมัดชุดของ Diaz จนมีอาการ ถึงกับต้องถอยหนี Diaz เป็นครั้งแรกเลยนับตั้งแต่สู้กันมา ซึ่ง Diaz ก็ไม่รอช้า ใช้กำลังที่เหลือบดบี้แม็กเกรเกอร์อัดกับลูกกรง ต่อด้วยปล่อยหมัดชุดเล่นงานแม็กเกรเกอร์ที่หมดแรงแล้ว จนทำท่าจะยืนไม่ไหว ในที่สุดความเหนื่อยล้าก็ทำให้แม็กเกรเกอร์ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะกล้าทำ นั่นก็คือมุด takedown ใส่ Diaz ที่ตัวใหญ่กว่าและขึ้นชื่อเรื่อง skill เกมนอนเป็นอย่างมาก แน่นอนครับว่าการกระทำของแม็กเกรเกอร์เข้าทาง Diaz มากๆ เมื่อเขาจัดการพลิกตำแหน่งมาอยู่บน จากนั้นก็กระหน่ำทุบใส่แม็กเกรเกอร์ จนแม็กเกรเกอร์ทนไม่ไหว ต้องพลิกตัวหนี เปิดโอกาสให้ Diaz เผด็จศึกเขาทันทีด้วยท่า rear naked choke สุดท้ายแม็กเกรเกอร์ก็ไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจาก tap out ขอยอมแพ้แต่โดยดี และนี่แหละครับ คือเรื่องราวความพ่ายแพ้ครั้งแรกบนสังเวียน ยู เอฟ ซี ของ Conor McGregor ผู้ยิ่งใหญ่ และก็เหมือนกับเดจาวูครับ Diaz พบว่าตัวเขากำลังถูกโจโรแกนถามความรู้สึกหลังชนะ เหมือนตอนที่เขาชนะไมเคิลจอห์นสันเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเลย
How's that feel? Hey, I'm not surprised.
จากตัวไฟที่เกิดขึ้น ยู เอฟ ซี ได้รับรายได้จากการขายบัตรผ่านประตูกว่า แปด ล้านเหรียญ และรายได้จากยอดขาย Pay-per-view กว่า หนึ่งจุดสาม ล้านยอด ส่งผลให้นี่กลายเป็นหนึ่งในไฟที่ทำเงินสูงที่สุดตลอดกาลของ ยู เอฟ ซี ไปโดยปริยาย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ข่าวสารได้แพร่สะพัดไปทั่วทุกสารทิศเลย เกี่ยวกับบทอวสานของ Conor McGregor ราชันรุ่นเฟเธอร์เวท อย่างไรก็ตาม ถึงแม้แม็กเกเกอร์จะพบกับความพ่ายแพ้สุดขื่นขม ที่ทำให้ความฝันของเขาในการเป็นแชมป์สองรุ่นของ ยู เอฟ ซี เลื่อนไกลออกไป กระนั้นแม็กเกเกอร์ก็เลือกที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้แต่โดยดี ไม่มีประโยชน์อื่นใดที่จะไปทำลายช่วงเวลาดีๆของ Nate Diaz แม้ช่วงเวลาที่พวกเขามีให้กัน มันจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักก็ตาม
This is the game. We win some, we lose some. I will never shy away from a challenge. I will never shy away from um, defeat or, you know, this is, this is part of the game. So.
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ